สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้หมอลำเดชาน้อยก็พามาชมพุทรานะครับ บ้านเฮาเอิ้นหมากท่านพี่น้อง โอ้ยจะเป็นดกแห้ง หมอลำเดชาน้อยมาเห็น พี่น้องครับ ใครอยากจะ ได้พุทรานะครับ เปรี้ยวๆนะครับ พี่น้องเปรี้ยวปรี๊ดเหมือนมะนาวเลยนะครับ ใครโอ้ยพูดแล้ว น้ำลายไหลครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าพุทราต้นนี้ ดกมากแล้วก็เปรี้ยวปรี๊ดนะครับ พุทราเปรี้ยวปรี๊ด เดชาน้อยเก็บมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้ยดกดกดกมากจริงๆครับท่านผู้ชม แล้วก็เปรี้ยวปรี๊ดไม่หวานนะครับ พุทราต้นนี้ ไม่สามรสนะครับ มีแต่เปรี้ยวปรี๊ดอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้หมอลำเดชา พอได้มีกำลังใจสร้างคลิป พุทราเปรี้ยวปรี๊ดมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ